กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจที่คุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้คุณมงคลจะมาคุยกับเรานะครับว่าผู้ประกอบการ SMEs จะต้องทำอย่างไรจึงจะได้ประโยชน์จากเงินกู้ สี่แสนล้านบาทของรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะคุยกันช่วงนี้อีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับออกบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซเหมาะสำหรับนักช็อปออนไลน์พร้อมสิทธิพิเศษให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับร้อยละศูนย์นานสูงสุดถึงหกเดือนด้วยกันและก็อุ่นใจนะครับด้วยความคุ้มครองการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึง ห้าพัน บาทต่อครั้งสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อบัตรต่อปีเลยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่โทรศัพท์หมายเลขคือ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 ครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพนะครับลดค่าสมัครการใช้บัตร Easy Pass และการเติมเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษขั้นต่ำจากเดิมห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยบาทนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสามารถสมัครขอใช้บัตร Easy Pass ได้ที่อาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษทุกด่านของทางพิเศษเฉลิมมหานครทางพิเศษศรีรัตน์ทางพิเศษฉลองรัฐทางพิเศษอุดรรัตยาทางพิเศษบุรพาวิถีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับทุกวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับหรือสมัครได้ที่ศูนย์ราชการสะดวกการทางพิเศษสำนักงานใหญ่ศูนย์บริการลูกค้า Easy Pass Fast Service ศูนย์ควบคุมทางพิเศษฉลองรัฐศูนย์บริการลูกค้า Easy Pass Fast Service จุดพักรถปั๊มปตท.บางนาขาออกและ Customer Service บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับหรือว่าสมัครผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ก็ได้นะครับ
เมื่อวานนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับร่วมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี อี เอ็ม นะครับเพื่อให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และแจกหน้ากากผ้านะครับให้กับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะครับณสถานีณสถานีสุขุมวิททั้งนี้นะครับกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของปีนี้สลับช่วงเวลากันนะครับไปจนครบทั้งหมดนะครับห้าสิบสามสถานีของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและก็สายสีม่วงเพื่อผู้โดยสารได้รับหน้ากากอย่างทั่วถึงมากที่สุดนะครับและที่พิเศษนะครับสำหรับผู้โดยสารที่เติมเงินบัตรโดยสารตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะรับหน้ากากผ้าฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับส่วนกิจกรรมครับวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินหีบสมบัติครับจากธนาคารออมสินหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live พิมพ์คำตอบส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินเชิญชวนนะครับออมเงินกับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือน โดยเงินรางวัลไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องเสียนะครับ คำถามครับ ธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือน ถามว่าเงินรางวัลต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องเสียภาษีนะครับตอบมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเงินรางวัลต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องเสียภาษีครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live พิมพ์คำตอบส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินหีบสมบัติโดยทางรายการสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ก็จะติดต่อกลับไป ส่วนการรับชมย้อนหลังครับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับ และที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของผู้ประกอบการ SMEs จะทำยังไงถึงจะได้ประโยชน์จากเงินกู้ สี่แสนล้านบาทของรัฐบาลนะครับไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีคุณทวีศักดิ์แล้วก็คุณพีรพัฒน์และก็ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ ครับ ครับถามกันง่ายๆเลยต้องทำยังไงดีฮะ
ก็ท่านนายกแถลงเมื่อวานนี้ชัดเจนนะครับ ว่ารวมรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ใช่ <laughs>
<laughs> เพราะว่า แผนงานที่และโครงการต่างๆที่รัฐบาลออกมาจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการฟื้นฟู เศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผลกระทบจาก โรคระบาดไอ้โควิด สิบเก้า นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้ ทั้งโลกก็เห็นถึงความร่วมมือของไทย คนไทยทั้งประเทศนะครับที่เราสามารถสกัดการแพร่ระบาดผู้ป่วยใหม่ที่ ที่ไม่มีอยู่ภายในประเทศส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศนะฮะถึงยี่สิบกว่าวันแล้ว
ครับ
ก็เห็นได้ชัดว่าความร่วมมือนี้ยังต้องมีต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคงเส้นคงวากาดไม่ตกเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถจะสร้างประวัติศาสตร์โดยที่ไม่มีรอบสองเหมือนกับมีเขาบางประเทศซึ่งอาจจะกำลังตามมานะครับ
อืม ครับ
ก็เลยจะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการนี้ยังไงก็ยังต้องคาด หน้ากากนะครับล้างมือ แล้วก็เวลาไปไหนก็ควรจะต้อง ระยะห่างนะครับแล้วก็
ครับ
กินอาหารร้อนช้อนกลางยังต้องคงอยู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงวิถีนี้ยังโดยเด็ดขาดนะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งความร่วมมือที่เวลาไปไหนมาไหนที่ ให้ลงชื่อว่าเบอร์โทรนะครับแล้วรวมกันถึงเข้าแอปที่ไทยชนะ
ครับ
สิ่งนี้จะทำให้เป็นประโยชน์กับท่านเองนะครับถ้ากรณี ในพื้นที่ในเวลานั้นเกิดโรคระบาดของคนที่อยู่ในสถานที่เดียวกับท่านเนี่ย ทางการก็สามารถจะติดต่อท่านได้ในการที่จะป้องกัน
อืม
แล้วก็ทำให้ท่าน เขาเรียกชีวิตท่านปลอดภัยครอบครัวท่านปลอดภัยบริวารที่ทำงานท่านก็ปลอดภัย แล้วก็จะทำให้การงานท่านไม่ ไม่หยุดชะงักเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามาตรการการป้องกันไว้ก่อนนั้นมันจะเสียหายน้อยกว่ามาตรการที่จะไปรักษาตามหลังนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับคุณมงคลครับเชิญนะเชิญนะ
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่าพี่น้องชาวไทยรวมทั้งผู้ประกอบการนั้นต้องติดตามแผนงานโครงการกิจการกิจกรรมสัมพันธ์ที่รัฐบาลก็จะ กำลังจะทยอยออกในตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ครับ
ซึ่งเกี่ยวกับกิจกรรมการพัฒนาที่เรียกว่า พลิกฟื้นหรือเพิ่มศักยภาพ ทำให้เศรษฐกิจ สำคัญของประเทศนั้นได้ ฟื้นฟูกลับมาใหม่
อืมครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลกำลังจะให้ความสนใจเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเกษตรสมัยใหม่ ก
อืมั
บการท่องเที่ยวชุมชนเชิงคุณภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังมีมาตรการอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า กระตุ้น ส่งเสริมการบริโภคแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านท่องเที่ยว อุดหนุนท่องเที่ยวไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในการนี้เนี่ยจะโดยจะเน้นหนักตรงพื้นที่ฐานรากชุมชน สร้างงานรองรับคนที่จะกลับไปชุมชนเพราะเชื่อว่าหลังโควิดนี้ไปเนี่ยก็คงมีหลายหน่วยงานที่จะลดคน นะครับแล้วก็โรงงานหลายอย่างก็อาจจะถึงขั้นหยุดกิจการ
ครับ
แล้วคนก็กลับต่างจังหวัดค่อนข้างมากนะครับซึ่งแน่นอนว่า
อืม
ถ้าสามารถสร้างงานในชุมชนมารองรับได้ก็จะเป็นเรื่องดี พร้อมกันนั้นเรื่องที่สี่ก็เรื่องสำคัญมากคือช่องทางการตลาดสมัยใหม่
อืม ฮะ
ก็คือดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ
ซึ่งรัฐบาลจะยกระดับ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ ถือโอกาสนี้เพราะว่าหลังจากนี้ไปสังคม ไร้เงินสดหรือ สังคมที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้น
ครับ
กว่าที่เป็นอยู่แล้วก็เห็นได้ชัดว่า ภายในช่วงโควิดที่ผ่านมาอัตราการเพิ่มของธุรกิจนี้ช่องทางนี้ ก็น่าจะ ภายในสิ้นปีนี้ก็อาจจะโตเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับ
อืม ครับแสดงว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องรู้กันว่าโครงการที่เขาทำไปแต่ละโครงการเนี่ยในพื้นที่ของเราในบริเวณที่เราพอจะรับผิดชอบไหวเนี่ยมันมีโครงการอะไรบ้างใช่ไหมศึกษาก่อนหรือเปล่า
เอ่อเรื่องนี้จริงๆ โครงการทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานราชการที่ครม.มอบหมายซึ่งหัวโต๊ะเนี่ยก็คือสภาพัฒน์นะฮะ
ครับ อ่า
ที่เราเรียกสั้นๆ
ฮะ
แล้ววันนี้สภาพัฒน์เองก็ตั้งเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมา เอ่อเรียกว่าไทยมี
ไทยมี
สะกดง่ายๆไทยก็ประเทศไทยไทยแลนด์
กับ
มีก็คือตัวเองนะฮะ
อ๋อเอ็มอี
ไทยมีนะฮะก็ครับ ก็ทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์นี้ได้
กับ
แล้วก็ในเว็บไซต์นี้จะจะมีรายละเอียดของสี่โครงการสี่หัวข้อตามเงินวงเงินสี่แสนล้านที่ผ่านสภาที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็จะมีโครงการย่อยๆซึ่งสามารถติดตามได้ว่าในจังหวัด สมมติจังหวัดภูเก็ตที่ท่านมีอยู่เนี่ย
กับ
มีโครงการใดบ้างนะครับ ท่านเองจะเตรียมการเรื่องนี้อย่างไรถ้าเกี่ยวข้องกับโครงการนี้
กับ
แล้วท่านนายกรัฐมนตรีตัดสินใจแน่วแน่ว่าวิธีทำงานใหม่ของทางรัฐบาลเนี่ยจะทำในเชิงรุก แล้วก็จะพยายามรวม รวมไทยสร้างชาติใหม่
อืม
ในช่วงนี้ก็คือพูดง่ายๆจะดึงความมีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วน
กับ
นะครับมา ช่วยกันฟังวิสัยทัศน์จากส่วนต่างๆแล้วก็ประเมินผล ภาครัฐโดยประชาชนนะครับ
กับ
ผมคิดว่าภาคผู้ประกอบการนั้นมีส่วนได้เสียที่สำคัญนะครับในโครงการ
อืม
ก็สามารถสะท้อนไปถึงผู้บริหารระดับสูงเลย ที่จะได้รับทราบโดยตรงผมคิดว่าท่านก็คงจะเปิด ที่เรียกว่าเพจ หรือ เฟซบุ๊กอะไรต่างๆซึ่งสามารถคอมเมนต์เข้าไปโดยตรงกับผู้บริหารระดับสูง
กับ
นะหรือรัฐบาลได้โดยตรงครับก็เรียนว่า จากประสบการณ์ที่ เยียวยาก็เห็นได้ชัดว่า รัฐบาลไม่ทิ้งใครข้างหลังนะครับ
กับ
ให้กับทุกกลุ่มเพียงแต่ว่าเพียงลำดับจัดความสำคัญแล้วก็ ฟังข้อวิจารณ์เพราะว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงของผู้ประกอบการแล้วก็สถานการณ์สภาพแวดล้อมนั้น ข้อมูลที่มีอยู่ในภาครัฐบาลเนี่ยมันมันยังไม่สมบูรณ์
อืม
ก็ขอให้มีความเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันสะท้อนความเห็นนะครับ
กับ
อย่างเช่นภาคท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่า
อันนี้เยอะนะ
คนมีเยอะแล้วก็กระทบมากนะครับแล้วก็ มีหลายข้อเท็จจริงหลายอันที่ไม่สามารถเข้าระบบ การช่วยเหลือแบบทางการได้
กับ
ก็ก็ก็รัฐบาลกำลังจะช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไป
อืมเราก็ต้องไปเตรียมความพร้อมของเราก่อนทีนี้ว่ามันจำเป็นไหมว่าควรจะไปคุยกับทางบรรดาสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของเราทั้งหลายเนี่ยครับเพื่อหาแนวทางกัน
ครับก็เรียนว่าเดือนกันยายนนี้นะฮะ บรรดา หนี้ที่เราต้องจ่ายทั้งต้นและดอกหรือ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่เราชะลอไปเนี่ยของก็จะครบกำหนดชำระแล้วนะครับ
อืม
ถ้าสำหรับหนี้ที่ผู้ประกอบการรายไหนที่เป็นส่วนบุคคลที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะ หนี้กดเงินสดหรือหนี้ที่เราเรียกว่าส่วนบุคคลนั้นเนี่ยดอกเบี้ยสูงๆผมคิดว่าให้รีบถ้าไม่เกินสองล้านบาทเนี่ย
ฮะ
ให้เข้าไปที่คลินิก แก้หนี้
คลินิกแก้หนี้อืม
นะฮะ ดอท คอม นะฮะซึ่งเป็นการดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าของโครงการร่วมกับบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท
ครับ
ซึ่งเป็นของรัฐนะฮะแล้วก็ร่วมกับธนาคารพาณิชย์กับธนาคารของรัฐโดยทั่วไป เพื่อขอเข้าเขาเรียกว่า แก้ไขหนี้ตรงนี้แล้วก็ผ่อนชำระในอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปลนมากก็คือว่าถ้าใครไปเกลื่อนก่อนเดือนกันยายนเนี่ย
อ่า ครับ
ดอกเบี้ยจะลดลงไปอีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ
สองเปอร์เซ็นต์อืม
จากจากเดิมประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วให้ผ่อนชำระถึงสิบปี
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะนั้นงวดชำระเนี่ยจะเหลือน้อยมากแล้วดอกเบี้ยที่เคยแพงไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอ่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงเหลือ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมต่อปีนะฮะ
ก็ก็รีบรีบแก้ไขหนี้เลยนะครับเพราะว่า
อ่าอย่างนั้นดีกว่าอืม
ดีกว่าแล้วก็ ไปก่อนเดือนกันยายนนี้จะได้รับการผ่อนปลนที่
ครับ
ที่แบงก์ชาติ อำนวยการช่วยเหลือเต็มที่
อ๋อคุณคุณมงคลผมได้ยินข่าวว่าแบงก์ชาติเขาเตรียมมาตรการจะช่วยเหลือดูแลตรงนี้อยู่เนี่ย
ใช่ครับติดต่อได้เลยที่เบอร์เว็บไซต์ที่เรียกว่าคลินิกแก้หนี้นะฮะ
แก้หนี้อืม
ดอท คอม ดอท คอม นี่ก็คือ ใช้ภาษาไทยพิมพ์เข้าไป ดับเบิลยู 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 จุดนะฮะแล้วก็แก้ไขหนี้แล้วก็จุดแล้วก็
ครับ
ซี โอ เอ็ม
ซี โอเอ็ม
นะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์
อืม
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หก หก
ครับสองสองหกหกนะครับหกหนึ่งศูนย์สองสองหกหก
ครับ
อ่าอันนี้ก็รีบไปไปจัดการตัวเองซะให้เรียบร้อยแล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยภาคภาคที่มันจริงๆเป็นภาครัฐว่าไม่แน่ใจอย่างกรณีของเครดิตบูโรงบูโรอะไรเขาคุยกันหรือยังฮะว่าจะจะพอจะดูแลลูกค้าได้ยังไงได้บ้างไหม
เครดิตบูโรเนี่ยเป็น เป็นสถาบันที่รวบรวมข้อมูลรายงานหนี้จากสถาบันการเงินต่างๆนะครับตามข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นท่านจำเป็นต้องไปเจรจาที่
ครับ
ที่สถาบันการเงินที่ท่านเป็นหนี้อยู่
ที่แบงก์ อือฮึ
หรือไปที่คลินิกนี้ก็ได้
อ่าครับ
และคลินิกนี้เนี่ยก็จะมีสมาชิกที่เป็นแบงก์พาณิชย์แล้วก็นอนแบงก์ต่างๆเนี่ย เข้ามาร่วมโครงการก็จะติดต่อให้ท่านได้
ครับ
นะครับ ก็แล้วไปทางออกให้โดยที่ ลดนี้ลดดอกเบี้ยอันนี้สำคัญมากเพราะว่า
อ่ามันเยอะ
ดอกเบี้ย ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลบางแห่งเนี่ยมัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าทิ้งไว้เนี่ยสองปีเท่านั้นนะฮะดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเท่ากับเงินต้นเลย
เจ็ดสิบแปด อืม
เท่ากับเท่ากับเงินต้นคือเจ็ดสิบสอง
นะฮะอ่าเจ็ดสิบสองใช่
นะครับ เอ่อเจ็ดสิบสองนี่ก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นเลย
โอ้โห ครับ
แล้วดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในสี่ปีเท่านั้น
สี่ปีอืม
เอ่อถ้าก็ก็ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยวันนี้เราชัดเจนว่ารายได้เราไม่พอกับชำระหนี้แล้วขอไปลดหย่อนแล้วก็ขยายเวลาจากหนี้ที่มีอยู่ที่เราต้องชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ให้ขยายเป็นสิบปีไปเลยครับ
อืมอย่าไปซีเรียสมากนะฮะยังไงก็ต้องจ่าย
ครับอย่าอย่าอย่าหลบหนี
ครับเพียงแต่ว่าจะจ่ายไงให้มันน้อยอ่า
อ่าอย่าหลบหนีเพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะกลับมาทำธุรกิจหรือทำงานใหม่ เครดิตนั้นสำคัญนะครับ
ครับ
ก็ทุกคนฝากไว้นะครับ
อืมครับอ่ะผู้ประกอบการเอ่อคุณมงคลมีอะไรจะฝากไหมฮะในช่วงนี้
ผมเรียนว่าโครงการช่วยเหลือของรัฐนั้นต่างๆนั้นเนี่ย ท่านเองต้องช่วยเหลือตัวเองประกอบไปด้วย
ครับ
อย่างเช่น ระหว่างนี้อยากให้ท่านรวบรวม เขาเรียกว่าบัญชีรับจ่ายนะครับหลักฐานอันที่แสดงถึงรายได้ของท่านรายจ่ายของท่านทำเป็นหมวดหมู่นะครับแล้วก็เงินหมุนเวียนที่ท่านมีอยู่นั้น
อืม
ที่เกิดมาจากรายได้สต็อกสินค้าอะไรต่างๆหลักฐานนั้นถ้ารวบรวมเก็บเป็นระเบียบแล้วก็ทำบัญชีไว้ เวลาขอกู้นั้นเนี่ย สถาบันการเงินเขาจะขอย้อนหลังหกเดือน
ครับ
ซึ่งในหกเดือนเนี่ยก็จะเป็นหกเดือนของปีหกสามแล้วก็จะเป็นหกเดือนของปีหกสอง
อืม
ถ้ายิ่งมีละเอียดเท่าไหร่นั้นคุณสมบัติของท่านที่จะเข้าถึงเรื่องพวกนี้ก็ยิ่งง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวงเงินไม่เกินสองล้านนั้นรัฐบาลก็ช่วยเหลือเต็มที่
ครับ
ส่วนเกินสองล้านนั้นขึ้นไปนั้นคงจะมีลักษณะตามแต่กรณีข้อเท็จจริงของธุรกิจของท่าน
อืม
ซึ่งท่านต้องเตรียมการข้อมูลเหล่านั้นไว้ให้พร้อมส่วนใหญ่ เอ่อ เอ่อเท่าที่ผ่านมาที่คนเข้าระบบไม่ได้ก็เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นไม่ทำเป็นหมวดหมู่หรือทำ
อืม
ตรงตามข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณมงคลแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับคุณวิสาครับ
กับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินครับเชิญชวนออมเงินกับเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทนะครับร่วมลุ้น รางวัลเลขสลากทั่วที่สิบหกของเดือนถามว่าเงินรางวัลต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องเสียภาษีคำตอบคือไม่ต้องเสียภาษีครับ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับแล้ววันจันทร์นะครับกลับมาเจอกันครับลากันแค่นี้มีความสุขโชคดีกันทุกท่านครับวันจันทร์มาเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ